นะครับ วันนี้ก็จะลงคลิปนิดหน่อยนะครับผมสัก 7-8 นาทีพอนะครับ เพราะว่าน่าจะปิดร้าน 2-3 วันนะครับ ผมไม่ได้อยู่ร้าน แต่ลูกพี่เป้น่าจะมาอยู่มั้งครับเนาะ ผมติดธุระงานแต่งหลานนะครับผมเนาะร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์เช่นเคยนะครับผมวันนี้ 11 นะครับ 11 กรกฎาคม 67 นะครับ เนาะ ของท่านที่โอนมาเมื่อวานนะครับผม นะครับ แล้วก็วันนี้ด้วย ติดถูกเนาะลูกพี่ ถูกทุกอันนะครับผม อันนั้นอะไรช่วยกันดูดีๆเนาะลูกพี่ เอายังไม่ได้แตะบ่ไม่นำเนี่ยโทยเนาะจ้ะ
นี่ครับผม
กำเลยลูกพี่ผมอ่ะ เดี๋ยวให้พี่เป้แปะของก่อนนะครับผมอันนี้โต๊ะเป็นของใหม่นะครับเผื่อท่านใดหาใช้นะครับตัวนี้ขนาดสูง60นะครับ คูณ60 60นะครับกว้างคูณยาวก็60 60เช่นกันนะครับชุดละ 1,000 บาทนะครับผมเป็นไม้อัดแท้20 มิลตัวนี้20 มิลภูเขาเลยนะครับเป็นขาสแตนเลสแท้ปรับระดับได้นะครับผมชุดละ 1,000 บาทนะครับตัวเล็กนี่ ตัวยาว ยาวเมตรยี่สูง60อยู่ 1,600 บาทนะครับขาสแตนเลสมีขาปรับระดับได้นะครับผม พี่เป้กำลังจัดของเอาไปส่งให้ลูกค้านะครับผมเนาะ แล้วก็ทางนี้กำลังแปะชื่อนะครับเนาะ นี่แหละให้เห็นกันชัดๆเจนๆไปเลยนะครับผ่านหน้าช่องนะครับผม ก็นะครับ ส่งให้ทุกท่านนะครับก็จะมีpower amp ตัวใหญ่ลังใหญ่มากนะครับตัวนี้ส่งพัสดุพันไทยเก็บค่าส่งปลายทางนะครับค่า power amp ส่งมาแล้ว โอนมาเรียบร้อยนะครับ แร็กใบใหญ่นะครับส่ง ร้านช่างหนุ่ยอยู่สารภีเชียงใหม่นะครับผมเนาะ เหล็กสีฟ้าก็ส่งสุพรรณนะครับ MC Channel ส่งเชื้อเพลิงสุรินทร์นะครับผม นะฮะมิก XA 18 ไปแล้วนะครับผมพร้อมสายสัญญาณ3เส้นยาว10 เมตร10 เมตร10 เมตรนะครับผมส่งให้แล้วสายลำโพงนะครับ Power M NPE NPE นะครับผมส่งให้เรียบร้อย ทุกชิ้นส่งให้แล้วนะครับผมเนาะหน้าร้านก็พอได้ขายมั่งเล็กๆน้อยๆนะครับมีลูกค้ามาอุดหนุนกันอยู่นะครับผมอันนี้ไม่ต้องถามนะครับผมจะเอาไปใช้งานนะครับไปใส่ในงานแต่งนะครับพวกสายสัญญาณเหลือเล็กน้อยนะครับผมอ่ะ นะครับก็เช่นเคยพี่เป้บอกไม่มีปลายทาง โอ้ YouTube แล้ว พี่เป้บอกไม่มีปลายทางนะครับ YouTube แล้วเรียบร้อยนะครับผมละเกะละกะนะครับของในร้าน นะครับผม ก็กองพะเนินเทินทึกอยู่ข้างในนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงมันเยอะเกินนะครับผม ก็ พี่เป้ตัวนี้ทำไมไม่ใส่ราคาเนี่ย เนี่ยกล่องเขาเรียกกล่องอะไร ลิ้นชักไม้ ลิ้นชักใส่ไม้นะครับผม นะฮะตัวนี้ 1,000 บาทแกะไม่ได้นะครับผมมอแกะได้ ตัวนี้ใส่ไม้ลอยได้1 2 3 4 4 ตัวนะครับ 1,000 บาท ลิ้นชักไม้1,000 บาทนะครับ ใส่ไม้ลอยได้4ตัว
ครับ
นะครับผมโอ้นี่สะเลย อันนี้ mix นะครับผม
มีดิจิตอลครับ
mix ถาบาบ เอฟเฟกออกไหมออกปกติ
เอ ฟฟิกตี้ครับ
เอฟเฟกออกปกติ ตัวนี้ 1,900 บาทนะครับ เป็น mix ของอะไร
ยามาฮ่า
ยามาฮ่า
ครับผม
ยามาฮ่านะครับ เสียบไม้ได้กี่ตัว3 ตัว
จะไม่ได้สี่ตัวครับ
4 ตัว เสียบไม้ได้4ตัวสเตอร์มีไหม ไม่มีช่องสเตอร์นะครับไม่มีเนาะไม้4ตัว
ครับไม่มี แถมสายชาร์จ
นะครับมีบลูทูธไหม
มีบลูทูธ
บลูทูธมีบลูทูธด้วย 1,900 บาทเท่านั้นนะครับผม
ครับ
mix ยามาฮ่าตัวนี้นะครับ
นะฮะ
อ๋อนี่อะไร อันนี้ขึ้นราคาบ่นี่
ลงแล้วครับ
ลงบ่
ครับผม
จาก 7,500 เหลืออยู่ 4,400 อย่างนี้บ่
ครับผมจาก7,000 4,400 ครับ
โอ้ถูกแต่วันนี้เหนื่อยๆหน่อยนะครับผมเนาะ เสียงอาจจะไม่เต็มที่นะครับผมมัวไปลิดอยู่นะครับผมพี่เป้ก็เช่นกันพี่เป้บอกไปลิดมาไหนพี่เป้หันหลังดู
ครับผม ดิ
ลิ้น อ่ะนี่นะครับพี่เป้ใส่ ได้ไปกี่ตัวพี่เป้
ได้ท่องทั่วครับ
2 ตัวนะครับนี่นะครับร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์นะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผม
นะฮะ
อ๋อเฟซบุ๊กมณีทะเลลำนะครับผมเนี่ยตามนี้เลย
ครับผม ครับ
นะครับผมอ่ะนะครับ ก็ ตัวนี้ 4,400 บาทนะครับอันนี้รวมส่งไปให้เลยนะครับผมเนาะ
ครับผม ครับ
วัดโวลต์ วัดโวลต์เขาเรียกอะไรเข็มอ่ะเข็มขึ้นปกตินะครับผม
วัดโอนตา นะฮะ
เนาะ
นี่
เข็มขึ้นปกติใช้ได้ทุกช่องทุก channel นะครับผมเนาะ
เข้ม ครับผม ครับผม
ครับผม
นี่
วันนี้ยังไม่ไปอีกเมื่อวาน โอ้อะไรนี่
นี่เลยครับ
79 บาทบ่
79 บาท
อ่ะ 9,700 บาทนะครับของธาดาเทอร์โบ 5,000 นะครับตัวนี้แปะไปข้างในเลยครับผมครับพี่เป้ครับผมเอ้า
ครับผม
นี่นะครับชัดเจนใครอยากได้รูปเพิ่มเติมทักมานะครับผม
ครับ นะฮะ
ยะ
อันนี้เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผม
และชิ้นสุดท้าย8เส้นสายลีดนะครับนี่
แต่เส้น สลิด
สายสัญญาณนี่เป็นของลีดเลยนะครับนี่ลีดแท้เลยนะครับ8เส้น800
ครับผม
บาทรวมส่ง
ครับ
นะครับผมน่าใช้มากนะครับ
นี่
อ่ะนะครับผม
ครับ
โอ้อันนั้นมีมา
นี่มีคนครับมีมอย
มีมอยติดมาด้วยมอยสีทองทอง
นี่มาใหม่ครับมาเมื่อเช้านี่
อันนี้เพิ่งมา
ครับ2 คูณ 2.5 25 เมตรครับ
กับ ไปรื้อเจออยู่หลังร้านนะครับผมอ๋อ2
ครับผม
คูณ 2.5
ครับ25 เมตรครับ
ตัวนี้500 บาทรวมส่ง
500 บาทรวมส่ง
1ม้วน2 คูณ 2.5 500 บาทรวมส่ง
ครับผม
ยะมีไมลอยลงมาชุดหนึ่งด้วย
อันนี้มาไมลอยครับไมลอยอันนี้อะไรนี่
ยี่ห้ออะไรโปรยูโรเทค
ไม่ใช่ครับโปรโรเทคครับ
โปรยูโรเทค 1,200 บาทรุ่นอะไรพี่เป้ตรงนี้เขาเขียนรุ่นอะไร
ครับผม ไหนอ่ะรุ่นตอง9ครับผมนี่
ตอง9ธรรมดาหรือมีอะไร
ตอง 9A ครับตอง 9A
ตอง 9A ย้ายคลื่นได้มีตำหนิไหมตัวใหม่
ครับผม มีตำหนินิดหนึ่งครับนี่
ไหนเขาดูตำหนิหน่อย
นี่ครับผมนี่
อ่ะตำหนินะครับผม
นี่ครับผม
อ่ะ
นี่
อันนี้คือตำหนินะครับ
นี่ครับดูฮะดูให้เห็นนะครับตำหนิ
อ่ะนี่นะครับมีรอยแตกฝาหน่อยหนึ่งนะครับผมใช้งานได้ทั้ง2ตัว
นี่ ครับ ไม่ ครับปกติครับ
นะครับผมอ่ะ
อันนี้นี่
อะไรอีก
มิกครับ
เดี๋ยวข้างล่างก่อนเดี๋ยว
ข้างล่างครับ
เป๊กโนพันเนาะไม่เป็นไรออกไปส่งเลยเดี๋ยวเขาหาส่งอันนี้ให้สแกนนะครับผมเนาะ
ไม่เป็นไร ครับอันนี้ นี่มีเรือสองแท่นครับนี่
ไมโครเทค
ไมโครเทคครับ
MT 800
MT 800
แท่นละ 6,800 บาท รวมส่งให้เลยนะครับผมเนาะ
ครับผม
รวมส่งให้ท่านเลยตัวนี้800
ครับ
วัตต์ที่8 โอห์ม
ที่ไปโดมครับ
โอเคอ่ะข้างล่างคืออะไร
ข้างล่าง
9,700 บาท
Modify ครับ Modify MC 5000 VZ ครับผม
ใช้งานปกติ
ใช้งานปกติครับ18 1,200ข้างละ3ดอก
เรือๆเลย
สบายๆเลยสบายๆเลยครับ
สบายๆชิวๆนะครับผมเนาะ
ครับผม สบายข้างละ 3
เอา ราคาไม่ข้ามหมื่นนะครับผม
ครับผม
สำหรับท่านใดที่เอาไปดันดอก18นิ้วนะครับผมดอก18นิ้วข้างละ 2-3 ดอกนี่แบบอิ่มๆ
ครับผม
ผมมีหลายท่านถามผมว่าอิ่มๆ
ครับผม
แต่ไม่รู้ว่าอิ่มแต่ละคนนี่ใส่กันกี่จานผมไม่รู้นะครับ
จุ จุเปีย
บางท่านใส่3จานบางท่านจานเดียวก็อิ่มแล้วนะครับผมเนาะ
ครับผม แบบ จุพวงจุปี้ครับจุปี้จุพวงเลยครับ
จุปีจุปวงก็มีแต่ 2-3 จานนะครับผมก็ราคานี้ดันได้แบบอิ่มๆ
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับเอามิกต่อเลย
ครับนี่ มิบอเทค
โอ้ ลดราคาไปลูกพี่แรงเกินไปไหมราคาน่ะ
เอาเท่าไหร่นี่กัน
เย่
เอาเท่าไหร่นี่
บอเทค
บอเทค
วันก่อนขายอยู่เท่าไหร่ วันก่อนลงขายอยู่ 4,900 วันนี้ลดราคาหน่อยไปจะเก็บไว้ทำไม
4,900 เหลือ4,700
4,700 พอ
4,700ครับผม
นะครับผม 4,700 บาทนะครับผม
ลงนี่
มิกบอทเทคนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้มีตำหนิอยู่2ช่องเนาะพี่เป้เนาะช่อง 2ข้อแค่
ครับผม ครับผม
ช่องที่8ไม่ออกนะครับอ่ะ
ไม่ออก ครับนี่เอนจิเนียร์
นะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงของมิกนะครับมาพร้อม
ครับ
rack มิกก็มาพร้อม
นะฮะ
rack นะครับ 4,700 บาทนะครับผม 4,700 บาทเท่านั้น
ครับ
นะครับผมอ่ะ นะ
อันนี้อะไร
เอา นำเสนอเลย
Entech ครับ Entech Audio
Entech ไฟเขียว 5,600 บาทนะครับผมมี 2แท่น
ครับผมไฟเขียว มีสองแท่นนะครับผม
นะครับ นะครับ 5,600 บาทนี้รวมส่งให้ท่านนะครับไม่ใช่ขึ้นราคาแล้วผมจะไปบวกค่าส่งท่านอีกนะครับ
ครับผม ครับ
นะครับ
ใน
พี่เป้แกใจดีนะครับผมไม่ใช่ว่าจะหลับหูหลับตาขาย
ครับเลย ครับผม
ครับบางทีก็ขายเอามันเช่นกัน
อัน นี้อะไรนี่ PA 700อันนี้
K-Tech
K-Tech 700ครับผม PA 700 ครับมีสองแท่น
PA 700 แท่นละเท่าไหร่
4,000เท่าไหร่ดี
4,200 บาทรวมส่งไปเลยนะครับผม
ครับผม
4,200 บาทรวมส่งไปเลย
ครับ ครับอันนี้
วายุนี่อยู่กันข้ามปีเลยนะครับผม
ครับวายุ
มีแฟน FC ของวายุไหมครับ PW
ครับ
2,400 วัตต์ 18 นิ้วค่าละ 2-3 ดอกนะครับผม
นะฮะ
ตัวนี้ขายอยู่ 11,000 บาทนะครับผม
ตัวนี้เป็น AB ครับผมนะ
โอ้ ACM ขายเท่าไหร่
ACM ตัวไหน
โอ้ลืมราคาแล้วตัวนี้นะเปะราคาหายไปไหนนี่พี่เป้นี่
โอ้ น่าจะหลุดแหละครับผม
ราคาน่าจะหลุดถ้าหลุดแล้วขายเท่าไหร่
ตัวไหนหลุดแล้วก็ขายเท่าไหร่ดีตัวนี้
7,500 บาท
7,500 บาท
เอา ACM 7,500 บาทนะครับ
อ่ะ นะครับผม
เอา
อ่ะ
ก็มีอะไรอีก
มีอันนี้โปรยูโรเทคเหมือนกันนี่
โปรโยเทคนี้ไม่ไปสักทีนะครับ
ครับ
เนาะตัวนี้นะครับผมขายอยู่เท่าไหร่
ครับ อายุ
5,000 กว่าบาทบ่
5,000เท่าไหร่ดี
5,500 บาทไป
5,500 บาท
โปรยูโรเทค MRS
600 6,000 นะฮะ
6,000 6,000 นะครับขาย 5,500 นะครับผม
ครับผม
ตัวนี้เป็น AJ เนาะ
AJ ครับ
AJ
AJ 800อะไร
7 7004 บังเอง
โอ้7 7 7 0 7004ครับ
7004 9,500 บาทนะครับ
ครับ เมื่อกี้ 804เราไปแล้วเมื่อกี้ครับ
8004หลวงพ่อมาเอาไปแล้วนะครับ
นะฮะ
บอกเกือบไม่ทัน
ครับ
เกือบตกรถนะฮะขึ้นรถเกือบไม่ทันกลัวไม่ทันตะกี้
นะ
ขึ้นมาอย่างไวอย่างแรง
ขึ้นมาอย่างไวครับ
ขอบพระคุณหลวงพ่อนะครับผมจากบ้านสะดอสะเรออำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับผมเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
หลวงพ่อมาจัดเลยลองแค่ครึ่งเพลงพี่เป้ลองเพลงเพราะมากขายได้ทันทีเลย
นะฮะ แกบอกว่าโตกอะไรผมว่าโตกับ
นะครับ
iPad ตรงเลยครับผม
นะครับ
นะฮะ
เสียงดี
ยังดี
นะครับแม็กซิมัมขายเท่าไหร่
แม็กซิมัม
จำราคาไม่ได้ราคาอยู่ข้างในเอ้าสอบถามมาได้นะครับ
จำราคาไม่ได้ครับผม ครับผม
18 นิ้วข้างละ 2-3 ดอกเช่นกันตัวนี้เป็นซาว
ครับผม
standard นะครับตัวนี้ LA 5,200 ตัวนี้อยู่แท่นละ 6,900 บาทนะครับ
ครับผม
เนี่ยเอา
นี่
ยังไม่ไปนะครับ
นี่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 มาแนะนำเลยครับผมนี่
ยังไม่ไป
ราคาถูกครับผม
TDK
20,000 20,000เท่าไหร่นี่
22,500 บาท
20,000ธรรมดาอันนี้8 โอห์มที่ 2,700 วัตต์นะครับผมตัวนี้ อะไรนะ2 โอห์มที่ 8,800 วัตต์นะครับผมท่านที่เอาไปดัน18ค่าละสีนี่แนะนำตัวนี้เลยนะครับ
เอา นะครับ TD26 นะครับผม
นะฮะ ครับดี26นี่
มารานี่สอบถามมาได้นะครับราคาแสบแล้วก็
อัดเลยครับ ครับผม อันนี้
แสบแต่เจ้าของ
ยังไงเนี่ยครับ
อันนี้หม้อแปลงสี่ลูก
สีลูกครับหนักๆตัวนี้เท่าไหร่นี่2,000 หมื่น2 24,000 วัตต์นี่
ตัวนี้เป็น OG
โอเคครับผม
นะครับ OG
ครับ
ตัวนี้อยู่ 9,500 บาทหม้อแปลงสี่ลูก
ครับ ครับผม
ทั้งใหญ่ทั้งยาวขนาดเท่าวาเทค
ทั้งยาวทั้งใหญ่
5,000 เลยนะครับผมเนาะ
ครับ จะนับ
ทับนะครับมีอยู่ 5 แท่นนะครับไม่รู้จะกองอะไรเยอะแยะขนาดนั้น
ครับ ครับผม ครับนี่
นะครับผมราคาเริ่มอยู่แท่นละ 26,700 บาทนะครับผมอ๋อ
เยอะ
นะครับผมแค่นั้นนะครับทับ
ครับ ครับผม
9,200 เอาด้านหลังนี่
อันหลังนี่ครับ
ยังไม่ไปเลย
อันนี้บอเทคเหมือนกันครับผม
เอาเหลืออยู่1แท่นแล้วบอสเทคนะครับ 5,000 บาท
อยู่เมืองไทยนะครับไอตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปแล้วไปเมื่อเช้านะครับ
นะครับ อ่ะ
นี่มีตามนี้เลยครับผมอะไรนี่อันอะไร
ICC ตัวนี้แหละที่ MOSFET ใหญ่ๆยาวๆนะครับผม
ICC ครับ ใช่ นี่ครับผมครับ
เนาะ อ่ะประมาณนี้
อันนี้ เครื่องปรุงครับเป็นอันนี้ชูรสตื้อไตรครับผม อันนี้
น้ำปลา
1,000 บาทครับผม
เอา
NPE นอกนั้น800 บาทข้างล่าง900ครับ800มี3ตัวนะครับผม
เอา
นี่
ทำไมข้างล่างแพงกว่าเขา
ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะเป็นที่ยี่ห้อนะครับผม
เอายี่ห้อเราไม่รู้จักแพงหน่อยไปเลย
อันนี้หกตัวละ600ครับนี่ EQ สเดนี่
EQ ของอะไรเนี่ย WRE
WRE ครับ
นะครับอ่ะ
นะฮะ 600 บาทครับผม
อีกตัวก็600 บาทเช่นกันนะครับผม
ครับตัวละ 600ครับนี่
เอาปลั๊กไฟตัวเท่าไหร่
ปลั๊กไฟตัวนี้ A1 ตัวละ1,000 บาท
อ่ะ
ไออะไรนะโปรยูโรเทคจอใหญ่ครับ
โปรยูโรโปรยูโรตัวจอใหญ่ 1,200 บาทนะครับ
ครับ 1,200 บาทครับ
CA 20 JY CA
ครับตัวนี้แนะนำเลยครับ
20 1,000
18 18ค่าละ4ก็อิ่มเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าหม้อแปลงใหญ่มากเลยตัว
อ่ะ นะ
นี้เอาไปขับ21ก็ได้นะครับผม21ค่าละ 2 3ดอกครับผมนี่
อ่ะ นะครับผมอ่ะพี่เป้โซโล่จัดไป
เอาเลยจัดเลยครับผม ครับผม อันนี้ modify เหมือนกันครับผม
ครับแท่นละ 9,700 บาทเท่ากันนะครับเทคโน 5 ขายเท่าไหร่
ครับผมเท่ากันมาเลือกเอาครับ ตัวเก้า
ราคาเท่ากันมั้ง
เท่า
6,900 บาท
ครับ 6,900 บาทครับเอา
เนาะ พี่ครับยอดเท่าไหร่ครับพี่
อ่ะ
ของมาส่ง
ก็มาส่ง
อ๋อของมาส่งแล้วก็หมดคลิปแล้ว
ครับผม ครับผม
เนาะ
ครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์กด
ครับผม
subscribe ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วย
สับ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เป้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับครับ